กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Guardian Tales กันอีกแล้วกับกิจกรรมพื้นบ้านกันนะครับ ในโหมด Challenge กันเราไปดูที่ Challenge แรกกันเลยเป็นท้าทายรูหนูนะครับ เข้าไปรับชมกันเลย ได้ skin หนูมาด้วยนะครับ ถ้าชนะโหมดนี้ เราไปดูกันว่าจะยากขนาดไหน ท้าทายรูหนู ถึงก็เจอหนูเลยนะครับ ใช้พลังงานของน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ดีล่ะ ต้องใช้ทำอะไรเนี่ย โอ้ยใช้รักษาพิษนะครับ เห็นปะใช่ปะใช่เลย ใช่ปะใช่ปะโอ้ย พิษแรงมากเลยนะครับ ตายให้หมด รักษาพิษ โอ้ยพิษแรงนะเนี่ย โดนนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยช่วยกันรักษาแล้ว เรียบร้อย หายพิษยัง ยังไม่หายกันดีกว่า ไปกันต่อเลยครับ เจอโอเกอร์ยักษ์เลยเนี่ยโจรป่า ฮิวเรามีฮิวมาฮิวแรงอยู่นะครับ ฟาวี่ของเรา อุ๊ย จะตายแล้วเนี่ย ฮิวหน่อยฟาวี่ อุ๊ย จะตาย อือหือ เกือบตาย ฟาวี่ตายไปแล้วนะครับ เราก็เกือบตาย โอ้โห ยากเหลือเกิน ขอใช้เกิดรอบนึงนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมดูว่าจะเป็นยังไง อือหือ เราต้องไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรื่อยๆเลยปะเนี่ย ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรื่อยๆนะครับ ใครกดไว้ได้ skin แล้วนะครับ เป็น skin หนู เปลี่ยนกันเลย จะบอกนะ challenge แรกจบลงไปแล้ว challenge แรกก็จบลงไปแล้วนะครับ เราต้องไปกดที่บ่อน้ำเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้โดนพิษ เราไปต่อที่ challenge ที่สองกันเลย เป็น challenge ของท้าทายหมู่บ้านเสือนะครับ เข้าไปรับชมกันเลย ตอนนี้เราเป็นหนูแล้วนะครับ เราได้มาจากกิจกรรมเมื่อกี้กัน <laughs> เป็นหนูตัวน้อย ท้าทายหมู่บ้านเสือนะครับ ไปดูว่าจะเป็นยังไง เจอนาลีน่า ระวังอย่าหลงทางล่ะ เราต้องจำทางให้ได้นะครับ เย้ ต้องไปเจอบอสข้างบนนะ อืม จับเวลาด้วยนะครับ ไปทางไหนเนี่ย ขึ้นบนนะครับ โอ้โห ถึกเหลือเกิน จะไปถึงวันนี้เรา หนึ่งนาที ข้างบน วนเสร็จเลี้ยวขวานะครับ เจออีกแล้ว น่าจะหลงนะครับ ทางนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองนำทางให้คุณผู้ชมดูว่าจะหลงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไม่ตัดกันเลยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมดูกันเลยทีเดียว ไปด้านขวานี้นะครับ
終わったんですよね。
อืม เจออะไรบ้างจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ด้านขวาแล้วก็ด้านบนเราก็เจอเลย น่าจะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ขึ้นไปข้างบน เจอ
終わったんです。
ไม่เจอว่ะ จบแล้ว <laughs>
とよかった。
เดี๋ยวเราต้องลองไปเรื่อยๆนะครับ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน โอ้เลือดเลยเลือดเป็นแสนเลยนะครับ ได้เริ่มใหม่ เรียบร้อย เอาใหม่นะครับ ไปที่จุดเริ่มต้นกันใหม่เลย ขึ้นบน ต้องไปบนนะครับ บนขวาสอง แล้วก็บน ถึกเหลือเกินนะพวกนี้ ไปบนกันเลย ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองใช้เกิดดูนะครับ ถ้าไม่ผ่าน ให้เวลาน้อยเกิน หนึ่งนาทีครึ่งเอง ไม่จะไปผ่านวะ ตายไปแล้วนะตัวหนึ่ง ไม่จะไปเจอกับเสืออีก ขวาสอง
似たようなレベルの敵です。
ใช่ป่าวะเนี่ย ใช่ป่าววันนี้ ไปขวาอีกรอบนึง
終わったんです。
เจอนะครับ เจอเสือแล้ว
誰も傷つけたくないんです。
อืม แต่ไม่น่าทัน ต้องใช้เกิด ใช่ป่ะเนี่ย ตัวนี้ป่ะเนี่ย หมดเวลา เดี๋ยวเราใช้เกิดกัน ดูว่าจะผ่านหรือเปล่า กับสองนาที ต้องใช้เพชรไปเท่าไหร่ไปดูกันเลย นั่นไง กองอยู่ข้างบนเราต้องกำจัดเสือจริงๆด้วย อืม ขึ้นบนหนึ่งครั้ง ขวาสองครั้งนะครับ คุณผู้ชม ไปตามนี้เลย
誰も傷つけたくないんです。平気だ。
ขวาสองครั้งแล้วก็ขึ้นบนนะครับ <laughs> เจอเสือพอดีเลย น่าจะตายเรียบร้อยนะครับ โอ้ยมันสตันเราเยอะ ใส่ยืนชาร์จตั้งนาน เลือดมันเหลือเจ็ดหมื่นแล้ว เกือบสามสิบวิจะทันวะเนี่ย ได้ใช้อีกหกสิบแน่เลย ตายตาย ตายทันทีเธอ ขี้เกียจใช้เพชรแล้วเนี่ย โอ้โห โดนสตันอีก ทันนะครับ ทันอยู่ ทันอยู่ อืม โดนตันอีกอะ ตันเก่ง ตันเก่งเกิน ตันเก่งจัดๆ ได้แล้วนะครับ
危なかったです。
ได้อะไรมาบ้าง ได้เงิน ก็ผ่าน challenge นี้นะครับ ไปกันเลย ผ่าน challenge ที่สองแล้วนะครับ ขึ้นบนด้านขวาสองรอบแล้วก็ขึ้นบนนะครับ ไปต่อ challenge ที่สามกันเลย challenge ที่สามเป็นอะไรกัน ไปดูกัน เป็นท้าทายเทพธิดาและทะเลสาบนะครับ เข้าไปรับชมกันเลย ใช้ตัวเดียวนะครับตัวนี้ เฮ้ย challenge นี้ เทพธิดาและทะเลสาบไปดูกันว่าเราทำอะไร เราทำอะไรนะ ถ้าก่อหายไปก็จะอันตรายนะ ระวังด้วย อ๋อ ห้ามให้ก่อหายนะครับ ทำไงเนี่ย ถ้าโดนยิงเกาะจะหายเหรอ คืออะไร อุ้ย ถ้าโดนยิงเกาะจะหายนะครับ โอ้เฮ้ยโดนอะไรนะ เราขอใช้เกิดนะครับ ไม่เอาดีกว่า ไปจุดเริ่มดีกว่า เพิ่งเริ่มเอง มาไหมมาไหม ถ้าโดนยิงเกาะจะหายนะครับ อุ้ย เมื่อกี้ยังไม่ทำอะไรเลย เกาะหายแล้ว โอ้โดนอะไรวะ เกิดไปเลย นี่มีเกิดด้วยนะครับ เฮ้ยเกาะมาวะ เราต้องอยู่ห่างๆมันไว้ ทุกคนอยู่ห่างๆมัน ห้ามให้มันยิงธนูโดนเรานะครับ มันเกิดมาเรื่อยๆเลยเว้ยโอ๊ยมันปลา โอ้โหโคตรแรงอ่ะ ขอเกิดอีกรอบมึง ปลาโคตรแรงอ่ะ ปลาอย่างไกลปลาอย่างไกล ตายแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย หลบมันปลาเหรียญปลาเหรียญ เฮ้ยโอ้โห อย่างแรงอ่ะขอเกิดอีกรอบนึงนะครับ ไม่ได้ว่ะตัวนี้เจอเสือ โอ้มีนี้ด้วย โอ้โหอย่างยาก บ้าปะเนี่ย เราไปเปลี่ยนตัวกันดีกว่า ต้องใช้นารีแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลองใช้นารีมาดูนะครับว่าจะได้ไหม อือหืออย่างยากใครจะไปชนะวะ ใครผ่านก็เข้ามาเม้นกันได้นะครับ เปลี่ยนเป็นนารีกันเพื่อจะชนะ ไปกันเลย น้อง skill แรงอยู่นะครับน้อง น้องมาเที่ยวปิกนิกหน้า <laughs> วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบ อืม skill แรงนะครับ skill ติดตามด้วย อืมโอเคอยู่ดีกว่า ดีกว่าดีกว่าโอ้ย โดนซะแล้วโอ้โห ขอใช้เกิดไปเลย สองพันนี้จะพอปะเนี่ย โอ้ยตั้งใจเล่นเกินโอ้โหว่ะ คนเสียเพชรไปเท่าไหร่มาคอมเมนต์กันได้นะครับ มีกระโดดหลบด้วยเหรอวะ โอ้โห ถ้าไม่ผ่านเราพอแล้วนะครับ <laughs> เราจะเสียเพชรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเราต้องเอาไปซื้อ ถ้วยน้ำชานะครับทุกวัน ช่วยน้ำชาทุกวัน อือหือมันกระโดดกัดกูแบบนี้เลยเหรอ ตู้โดนยิงเลเซอร์ขอเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้ไปเยอะแล้วนะเนี่ย มันชาร์จมันชาร์จ มันชาร์จเราต้องโดดหลบนะครับ มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหหมื่นหนึ่งขออีกสักรอบร้อยห้าสิบ มันชาร์จแล้วมันชาร์จ โอ้โหอะไรวะ มันโหดเกินพ่อมึง ใครผ่านก็ แนะนำวิธีผ่านกันได้นะครับ โอ้โหใครจะไปผ่านวะ ทำอะไรเนี่ยเหมือนกูเวลร้อยอ่ะ ไอ้เหี้ย หัวร้อนเลย อันนี้ง่ายอยู่มั้ง ถ้าไม่จับเวลาก็ได้อยู่นะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆแต่ยิงเบามากเลยนะเนี่ย เกาะแตกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขอใช้เกิดอีกสักรอบนึง โอ้โหโดนฟาด ขอเกิดรอบสุดท้ายนะครับใช้ไปเกือบพันแล้วนะเนี่ย กับน้องนาลี นาลีวิ่งไปลูก ปุ๊ย จบตัวนี้น่าจะผ่านแล้วนะครับ หรือไม่หรือเปล่า เราจะใช้เพชรให้หมดกันเลยดีกว่าโอ้โห ไม่หมดอ่ะ ต้องไว้ซื้อของนะครับ <laughs> เท่าที่เราผ่านได้ดีกว่า อีกรอบหนึ่งเพื่อทุกคน อือหือมาถึงก็ โดนเลยปะเนี่ย โอ้โห skill พีอะไรเนี่ยกู เหลือเก้าพันแล้วนะครับตอนนี้เหลือหมื่นกว่า ตายไปตัวหนึ่ง สบายแล้วทีนี้ สบายแล้วทีนี้ น้องนาลี skill ไม่ถึงโอ้โห เหลือห้าพัน ใช้ไปพันกว่าเพชรแล้วนะครับ เพื่ออะไรเนี่ย นะ จบแล้วนะครับ ได้ skin เหรอ skin เลยครับไปดูกัน ได้ skin หนูนาลีมา ว้าวหนึ่งพันเลยทีเดียว ต้องห้ามห้ามให้เกาะแตกนะครับ challenge ที่สามเราไปดู challenge ที่สี่กันเลย กูจะผ่านไหมเนี่ย challenge ที่สามกูยังผ่านยากขนาดนี้เลย น่าจะง่ายนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไปดูกันเลย เอาซะร้อนเลย ท้าทายจิ้งจอกเก้าหาง ต้องหยุดคารำที่บ้าระห่ำ สู้กับบอสนะครับ โอ้โหแหลกเลย มาถึงก็แหลกเลย มาถึงก็แหลกเลย เลือดสี่แสน บ้าจริง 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 อืมเหยื่อ ตาย ใช้เกิดรอบนึง ไม่เอาแล้ว พอแล้ว ต้องหลบให้ดีนะครับ หลบนาริ หลบคารัม หลบทุกสิ่งทุกอย่าง อือหือ โดนขบ เอือ พอแล้วนะครับ challenge ที่สี่ <laughs> ก็มาเล่นให้ทุกคนดูเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครที่ผ่าน challenge ที่สี่ก็ มาเม้นมาบอกกันได้นะครับ ว่าผ่านหรือเปล่า วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ